ไมล์ vigo นะครับไมล์ vigo ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกก็คือ ซ่อมเปลี่ยนอุปกรณ์บนบอร์ดนะครับก็ส่วนนี้ก็ราคา900 บาท นะครับส่วนที่2ก็คือล้างแผงวงจรนะครับก็คือล้าง ทั้งหน้าและข้างหลัง นะครับ อันดับที่3นะครับ ก็คือเปลี่ยนปุ่มตรงนี้นะครับ เพราะปุ่มตรงนี้มันเสียแล้วนะครับ กดแล้วมันไม่ทำงาน นะฮะ อันนี้ก็50 บาท <coughs> นะแล้วก็ ต่อมาก็คือ หลอด LED นะครับอันนี้แถมให้นะครับก็อันนี้ผมเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะมีอยู่8หลอดก็เปลี่ยนทั้งหมด8หลอด นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องใหญ่ก็คือที่มันไม่ทำงานนะครับ ที่มอเตอร์เข็มไม่ทำงานก็มาจากโปรแกรมที่อยู่ในตัว eeprom ตรงนี้มันเสียหายนะครับ อันนี้ผม เปิดโปรแกรมขึ้นมาดูแล้วนะก็ไม่มีโปรแกรมเลยนะครับ น่าจะเกี่ยวไปกอใหม่มาหรือเปล่ามีการไปทำ เกี่ยวกับเลขใหม่มาหรือเปล่าเพราะว่าเลขเดิมที่มัน error เนี่ยมันขึ้น17นะครับขึ้น17น่าจะมีการไปกอเป็น17นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ากอยังไงนะคือเลขไมล์มัน ไม่ได้หายอย่างเดียวนะครับคือโปรแกรมอย่างอื่นเนี่ยก็หายหมด อันนี้ผมเอาของผมมาลงนะครับซึ่ง รู้สึกมันจะประมาณ 13,000 มั้งเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน อ๋อยังไม่ได้เสียบปลั๊ก รู้สึกว่าจะ 13,000นะครับอันนี้เป็น ROM โปรแกรมที่ผมมีนะครับ 13,000เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับเพราะของเดิมมันใช้ไม่ได้เนี่ยปุ่มนี้ก็ตอนแรกกดไปก็ใช้ไม่ได้นะตอนนี้ใช้แล้วใช้ได้แล้วนะ โอเค นะครับก็จะมี เปลี่ยน ROM ตรงนี้คิด900 บาทนะครับซ่อม900 บาทก็ 1,800นะครับล้างแผงอีก300ก็ 1,200 1,201 2,001อันนี้ก็50 บาท 2,150 บาท นะครับ อันนี้ก็คือค่าซ่อมทั้งหมดนะก็ไหนๆก็มาทำรวมๆแล้วก็ลดเหลือ 2,000 ถ้วนนะครับ นะฮะ 2,000 ถ้วนก็มารับได้เลยครับเพราะว่ามันเสร็จหมดแล้วครับเดี๋ยวประกอบก็โอเคแล้วครับ